สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาตกปลากันที่ทะเลสาบดอยเต่านะฮะ เป็นภาคต่อจากทริปที่แล้ว มาแก้มือกับปลาชะโดนะฮะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นหมายที่ฮอตนะฮะ มี นักตกปลาที่มาตกที่นี่ได้ชะโดเยอะมากนะฮะ ก็บรรยากาศ เย็นๆอย่างนี้ก็ จะได้บันเทิงหรือบรรทมก็ลองมาตามชมผลงานกันครับผม ตอนนี้เจอหนึ่งครอกนะฮะ เดี๋ยวต้องลองมาดูกันว่ามีตัวหรือเปล่า ไปเร็ว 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 จำโอ้โหโดนเลยฮะ จวบหนึ่ง ดูดจวบลงไปเลย เหมือนจะโดนเข้าปลายคางนะฮะ โอ้โหโดนจนได้ครับ โอ้โห ตามอยู่สักพักนึงฮะ ท้ายก็เป็นของเราครับ ตัวนี้กัดเหยื่อ spinnerbait นะฮะสีส้มนะฮะ เสยเข้าปลายคาง ทะลุเลยนะฮะ เก็บแต้มแรกไปก่อนนะ กำลังกี่โมง 8:30 ยังมีเวลาหาอีก ฝาถังก็หลุดไปแล้วนะ วันก่อนน้องชายลืมล็อก ขับถึงบ้านฝาหายอีกแล้ว เป็นถังที่สองแล้ว ฝาดิน มาตามกันต่อครับ โอ้ ตอนนี้เจอข้างในอีกคอกนะเป็นคอกใหม่ๆเล็กๆเลยนะ คอกแบบใหม่ๆเลยนะ แม่อยู่ข้างบนนะ อยู่ผิวน้ำเลย เห็นอยู่แล้ว ยังเห็นตัวอยู่นะ แม่อยู่ผิวน้ำนะ งั้นก็ใช้เหยื่อผิวน้ำเลย มีปฏิกิริยา ไม้แรกมีปฏิกิริยา ยังไม่สน ต้องบัดเบรก โอเคฟอก เอาลุดโอ้โหหลุด โอ้ย โอ้ หลุด เกือบละ หลุดเฉย ไปนู่นแล้ว ของทอดเลยเมื่อกี้ มันกินเหยื่อที่นี่เบาหวิวเลยนะผมนึกว่าปลานึกว่ามันติดต้นไม้กิ่งไม้นะ โอ้โหมัน ดึงไปแล้วเราสวนไม่ทันนะ สายวิ่งออกไปทางซ้ายอย่างเงี้ย เอาไม่ ข้างหลังก็มีคอกหนึ่งนะคอกล้างหรือว่ามีตัวก็ไม่รู้ลองตีดูกัน ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะ เจอคอกไป 4-5 คอกที่มีตัวนะ กัดหลุด แต่ได้มาตัวหนึ่งฮะ ส่วนคอกที่เป็นคอกล้างนี่ก็มีเยอะนะฮะ น้ำตอนนี้ขึ้น เยอะกว่าเดิมนะฮะ ดูจากเศษไม้เศษขยะที่ลอยอยู่เนี่ย ท่วมขึ้นเยอะเลยฮะ ตอนนี้ขอเติมพลังกันก่อน เมนูง่ายๆมาม่า ลงมือต้ม เติมพลังเสร็จเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ ตบอีกแล้ว ตบอีกแล้วครับ โอ้โห กระชากแขนไปเลยฮะ หลุด ดูดไปเลย โอ้โห ซัดปึ๊บ ไม่อยู่ฮะ หลุดอีกแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ ได้เวลากลับบ้าน ผลงานวันนี้ได้ปลาชะโด1ตัวนะ วันนี้เจอคอกเยอะมากนะที่นี่ปลาชะโดคอกเยอะ กัดแทบทุกคอกนะมีอาการ ตกมีอาการกัด หลุดก็มีฮะ ถือว่าเยอะมากๆครับช่วงนี้กำลังเป็นฤดูคอกของที่นี่นะ ก็ท่านใดอยากจะตกชะโดมันๆก็ลองมา ที่ดอยเต่าดูนะฮะ ช่วงนี้ น่าจะมีตัวให้ได้เยอะอยู่นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ โอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนไปตกปลาที่ไหนก็ติดตามกันต่อครับผม สวัสดีครับ